พลอยใช้กล้วยหอม 600 กรัมนะคะ ตัวนี้เป็นกล้วยหอมที่พลอยแช่ฟรีซไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีกล้วยหอมที่สุกจัดแล้วเหลือเยอะๆ ให้ชั่งน้ำหนักตามสูตรที่เราจะใช้แล้วก็แช่ฟรีซได้เลยค่ะพลอยใช้แป้งเค้ก 400 กรัมค่ะ ผงฟู 2 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยนะคะ โถผสมของเครื่องตีแป้งโอนิกเขาใหญ่มากถึง 5.5 ลิตร ทำจากสแตนเลส 304 ปลอดภัยกับอาหารมากเลยพลอยใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ทั้งหมด 6 ฟองนะคะ น้ำตาลทราย 200 กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 100 กรัม กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา น้ำตาลทรายแดงจะช่วยให้เค้กกล้วยหอมของเราฉ่ำแล้วก็สีสวยขึ้น ถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้น้ำตาลทรายขาวทั้งหมดได้ค่ะพลอยจะใช้หัวตะกร้อแบบนี้นะคะ ตี speed 5 เลย จับเวลาประมาณ 3 นาที เครื่องตีแป้งของโอนิกนะคะ สามารถปรับความเร็วได้ถึง 6 ระดับเลย มอเตอร์ทองแดงแท้ 100% เครื่องกำลังสูงถึง 1,400 วัตต์ค่ะ ผสมได้เร็วแล้วก็ใช้งานต่อเนื่องได้ มีหัวตีมาให้ 3 แบบนะคะ หัวตะกร้อ หัวใบพาย แล้วก็หัวตะขอค่ะพลอยจะตีไข่กับน้ำตาลนะคะ จนขึ้นฟูแบบนี้เลย พอตีได้ที่นะคะ สีเขาก็จะอ่อนลงค่ะ พอได้แบบนี้แล้วใส่กล้วยหอมที่เราบดละเอียดไว้ลงไปได้เลยค่ะ ตี speed เบอร์ 3 นะคะ จับเวลาประมาณ 1 นาที